กราบสวัสดีและขอต้อนรับพี่น้องชาวราศีมีนผู้มีจิตสัมผัสลึกซึ้งและหยั่งรู้ด้วยสัญชาตญาณอันเป็นเลิศทุกท่านณบัดนี้ถึงเวลาเปิดศักราชแห่งความมหัศจรรย์ที่จักรวาลได้จัดสรรไว้สำหรับพวกท่านโดยเฉพาะในห้วงเวลาสำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้กระแสพลังงานทิพย์จากเบื้องบนกำลังเคลื่อนตัวลงมาสู่โลกมนุษย์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเหล่าเทพยดาผู้ทรงฤทธิ์และสิ่งเร้นลับที่คอยคุ้มครองจักรวาลกำลังจะเสด็จลงมาประทานพรครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเปิดคลังมหาสมบัติและมอบโชคลาภก้อนโตให้แก่ผู้มีบุญสัมพันธ์ นี่คือโอกาสทองที่หาได้ยากยิ่งสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่ขอจงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสะพานบุญอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยการกดถูกใจเพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานบวกกดแบ่งปันเพื่อส่งต่อข่าวสารมงคลนี้ออกไปให้กว้างไกลและกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดการเชื่อมต่อกับกระแสทานแห่งวาสนาในครั้งต่อไป และที่สำคัญที่สุด สำหรับบุคคลใดก็ตามที่ปรารถนาจะพลิกชะตาชีวิตและรับพรจากทวยเทพโดยตรงขอจงแสดงเจตจำนงอันแรงกล้าของท่านต่อหน้าฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยการพิมพ์ข้อความประกาศก้องลงในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญเพื่อเป็นการเปิดประตูแห่งโชคชะตาของท่านให้กว้างที่สุด หลังจากนั้นขอให้ท่านจารึกสิ่งที่ใจปรารถนาอย่างแท้จริงลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือความสุขสมหวังประการใดก็ตามพลังแห่งสัจวาจาและการตั้งจิตอธิษฐานของท่านในครั้งนี้จะส่งตรงถึงเบื้องบนและนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาฏิหาริย์จักบังเกิดกับชีวิตของท่านอย่างฉับพลันอานุภาพแห่งพรนั้นจะดลบันดาลให้โภคทรัพย์ที่ไม่คาดฝันหลั่งไหลเข้ามาเงินตรามูลค่าหลักล้านจักปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ความมั่งคั่งจะถูกนำพามาให้ท่านได้รับไว้อย่างง่ายดายจากพลัง หานอที่ตามองไม่เห็นขอทุกท่านจงเตรียมภาชนะชีวิตของตนให้พร้อมเพื่อรองรับมหาสมบัติที่กำลังจะถูกประทานให้ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับภาพรวมสถานะทางการคลังของพี่น้องชาวราศีมีนผมต้องบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติโครงสร้างทางการเงินอย่างแท้จริงตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของท่านโคจรเข้าสู่ภพที่ส่งเสริมเรื่องทรัพย์สินโดยตรงประกอบกับการที่ดาวเสาร์ได้เคลื่อนย้ายออกจากมุมที่เคยสร้างภาระหนี้สินทำให้สภาพคล่องทางการเงินของท่านจะเริ่มดีดตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญปัญหาการเงินที่เคยฝืดเคืองการหมุนเงินแบบเดือนชนเดือนจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปจนหมดสิ้นหากมองในมุมของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะชี้ให้เห็น ว่านี่คือจังหวะที่ดาวการเงินส่องสว่างที่สุดในรอบหลายปีเป็นโอกาสทองในการสะสางหนี้สินเก่าๆให้ลุล่วงไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือภาระผูกพันต่างๆท่านจะมีกำลังในการจัดการได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ก็จะฟันธงลงไปชัดๆเลยว่า ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปชาวราศีมีนจะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความขัดสนและจะก้าวเข้าสู่ภาวะรับทรัพย์อย่างต่อเนื่องเงินทองจะไม่ได้มาแค่จากช่องทางหลักเพียงอย่างเดียวแต่จะมีรายรับพิเศษรายได้เสริมจากงานที่ไม่คาดคิดไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อนเสมือนมีท่อส่งเงินตรงมาถึงหน้าบ้านท่านเลยทีเดียว และในมิติของพรายกระซิบที่ท่านอาจารย์หมอปลายได้สื่อสารมานั้นท่านกล่าวว่าบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างเกี่ยวกับการถวายน้ำปานะการบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดหรือการช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพผลบุญเหล่านั้นกำลังจะส่งผลกลับมาในรูปแบบของโภคทรัพย์ที่ไม่คาดฝันเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องการเงินจะได้รับการปลดปล่อยและจะแปรเปลี่ยนมาเป็นผู้สนับสนุนขอแนะนำให้ท่านหาโอกาสไปทำบุญกับสถานพยาบาลหรือบริจาคเงินสร้างแท้งน้ำสะอาดจะยิ่งเป็นการเปิดทางให้กระแสการเงินของท่านไหลเวียนสะดวกไม่มีติดขัดเงินที่เคยคิดว่าจะสูญ เสียไปแล้วอาจจะได้กลับคืนมาอย่างปาฏิหาริย์เตรียมเปิดบัญชีรอรับความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึงได้เลยค่ะ สอง ด้านการงาน ในส่วนของภาระหน้าที่และกิจการงานของชาวราศีมีนนั้นต้องบอกว่าท่านกำลังจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพอย่างสง่างามอิทธิพลของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนของเกียรติยศและตำแหน่งกำลังโคจรทำมุมที่งดงามกับราศีเกิดของท่าน สิ่งนี้ตามหลักโหราศาสตร์ไทยหมายถึงการได้รับการยอมรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะสร้างชื่อเสียงให้แก่ท่านอย่างกว้างขวางในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะเน้นย้ำว่านี่คือปีแห่งความก้าวหน้าอุปสรรคที่เคยขัดขวางเพื่อนร่วมงานที่เคยเป็นปฏิปักษ์จะค่อยๆแพ้ภัยตัวเองไปผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือหัวหน้างานจะมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ของท่านและพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสสำคัญให้ขอเพียงท่านแสดงความสามารถออกมาให้เต็มที่อย่าได้เก็บงำความเก่งกาจของท่านไว้อีกต่อไป ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ก็จะขอชี้ชัดลงไปเลยว่า ชาวราศีมีนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมหรือหากใครที่กำลังมองหางานใหม่ท่านจะได้งานในองค์กรที่มีความมั่นคงสูงและให้ผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งนี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเพื่อความรุ่งโรจน์โดยแท้จริงให้ระวังเพียงเรื่องการสื่อสารที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดพลาดได้ในบางครั้งแต่สุดท้ายแล้วท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม สำหรับยานทิพย์จากท่านอาจารย์หมอปลายท่านได้สื่อมาว่าพลังแห่งเมตตามหานิยมที่อยู่ในตัวของชาวราศีมีนกำลังแผ่ประกายออกมาอย่างเต็มที่จะดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือดวงของท่านกำลังจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ที่มาจากบุญสัมพันธ์เก่าก่อนหากท่านรู้สึกติดขัดในเรื่องงานขอแนะนำให้ไปสักการะองค์พระพิฆเนศปางประทานพรเพื่อขอพรด้านการขจัดอุปสรรคและความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วท่านจะพบว่าเส้นทางอาชีพของท่านจะราบรื่นสดใสโปรเจกต์ที่เคยติดขัดจะเดินหน้าฉลุยจนทุกคนต้องทึ่งในความสามารถของท่านค่ะ สาม ด้านโชคลาภ เมื่อกล่าวถึงเรื่องของโชคลาภวาสนาโดยรวมต้องบอกว่าชาวราศีมีนคือหนึ่งในราศีที่ดวงชะตาเปิดรับสิ่งดีๆมากที่สุดราศีหนึ่งในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จกำลังทอแสงเจิดจ้ามาสู่เรือนชะตาของท่านโดยตรงตามตำราโหราศาสตร์ไทยนี่คือสภาวะที่เรียกว่าดวงมหาอุดในด้านวาสนาหมายความว่าท่านจะมีโชคดีในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการได้รับของกำนัลของมีค่าหรือได้รับความช่วยเหลือในยามที่ต้องการอย่างทันท่วงทีในทัศนะของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่านี่คือจังหวะที่บุญเก ถ้าทำงานสิ่งดีๆที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตกำลังจะตอบสนองกลับมาเป็นรางวัลแห่งชีวิต ท่านอาจจะได้รับมรดกตกทอดหรือได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่ดินที่ท่านมีอยู่อย่างไม่คาดคิดเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรก็ดูจะถูกที่ถูกเวลาไปเสียทั้งหมด ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ฟันธงเปรี้ยงลงไปเลยว่า โชคลาภของชาวราศีมีนในปีนี้ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวแต่จะมาในรูปแบบของโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นท่านจะได้รับข่าวสารวงในหรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนำพาไปสู่ผลประโยชน์ก้อนใหญ่จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองให้มากเพราะนั่นคือเสียงกระซิบจากจักรวาลที่กำลังนำทางท่านไปสู่ความสำเร็จ ในขณะที่มิติเร้นลับผ่านท่านอาจารย์หมอปลายท่านสื่อให้เห็นภาพของเทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนกำลังโปรยปรายพรมคลงคลงมาให้อย่างต่อเนื่อง ท่านกล่าวว่าจิตวิญญาณของท่านกำลังเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายเป็นพิเศษในช่วงนี้ให้ท่านหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาโดยเฉพาะการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางและเทวดาที่คุ้มครองท่านอยู่เสมอและหากท่านฝันเห็นเด็กหรือฝันเห็นพระสงฆ์นั่นคือสัญญาณบอกเหตุอันดีว่าโชคใหญ่กำลังจะมาเยือนถึงหน้าประตูบ้านท่านแล้วเตรียมรับความเฮงความปังที่จะเกิดขึ้นในชีวิตได้เลยค่ะ สี่ ด้านความรัก สำหรับเรื่องของหัวใจและความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้นปีนี้ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนแห่งความรักและความปรารถนากำลังจะโคจรเข้ามาทำมุมที่ส่งเสริมเสน่ห์ของท่านให้เปล่งประกายเจิดจรัสยิ่งกว่าครั้งไหนๆตามหลักโหราศาสตร์ไทยนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะกลายเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนรอบข้างมีแรงดึงดูดทางเพศสูงเป็นพิเศษสำหรับคนโสดท่านอาจารย์หมอช้างได้ให้ทัศนะว่าท่านมีโอกาสจะได้พบเจอกับรักแท้ที่รอคอยอาจจะเป็นการพบเจอกันในระหว่างการเดินทางหรือผ่านการแนะนำของเพื่อน ฝูงเป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วและมีความมั่นคงสูงมาก คนที่เข้ามาในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีที่สามารถส่งเสริมชีวิตของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วนท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วท่านอาจารย์หมอลักษณ์ขอชี้ชัดลงไปว่า ความสัมพันธ์ที่เคยจืดจางหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกันจะได้รับการเยียวยาและกลับมาหวานชื่นยิ่งกว่าเดิมเป็นจังหวะที่ดีในการปรับความเข้าใจขจัดปัญหาคาใจต่างๆให้หมดสิ้นไปบางคู่อาจมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานหรือการมีบุตรเพื่อมาเติมเต็มสายใยรักของครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นขอเพียงท่านเปิดใจและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ทุกอย่างจะลงตัวอย่างงดงาม และสำหรับคำแนะนำจากท่านอาจารย์หมอปลายท่านสื่อว่าพลังแห่งความรักของชาวราศีมีนในปีนี้ถูกเกื้อหนุนจากบุพเพสันนิวาสและแรงอธิษฐานเก่าก่อนสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครขอแนะนำให้ท่านไปขอพรเรื่องความรักจากพระแม่ลักษมีหรือพระตรีมูรติแล้วอธิษฐานถึงลักษณะคู่ครองที่ท่านปรารถนาอย่างชัดเจนแล้วพลังแห่งจักรวาลจะจัดสรรคนที่ใช่ที่สุดมาให้ท่านในเวลาอันควร ส่วนคนมีคู่การพากันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆ โดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือผู้สูงอายุจะช่วยเสริมสร้างบารมีรักให้แข็งแกร่งและยั่งยืนตราบนานเท่านาน ห้า ด้านการทำธุรกิจ ในมิติของการประกอบธุรกิจการค้าหรือการลงทุนของชาวราศีมีนผมต้องขอบอกว่านี่คือศักราชใหม่แห่งการขยายอาณาจักรของท่านอย่างแท้จริงดาวพุธซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเจรจาการค้าและการสื่อสารกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณประโยชน์สูงสุดแก่ราศีของท่านหมายความว่าการติดต่อธุรกิจการนำเสนอโปรเจกต์หรือการต่อรองผลประโยชน์จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างน่าทึ่งตามมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านชี้ว่า กระแสลมแห่งโอกาสกำลังพัดเข้ามาท่านที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นี่คือจังหวะฟ้าเปิดที่เหมาะสมที่สุด ส่วนท่านที่มีธุรกิจอยู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาของการขยายสาขาการแตกลายผลิตภัณฑ์ใหม่หรือการหาพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่งเข้ามาช่วยเสริมทัพให้กิจการของท่านเติบโตแบบก้าวกระโดดไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆจะผุดขึ้นมาในหัวของท่านไม่หยุดหย่อน ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ฟันธงอย่างหนักแน่นว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การนำเข้าส่งออกเทคโนโลยีออนไลน์หรือธุรกิจบริการที่เน้นการให้ความสุขกับผู้คนจะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นเป็นพิเศษเงินทุนที่ท่านต้องการจะหามาได้ไม่ยากจะมีนายทุนหรือสถาบันการเงินมองเห็นศักยภาพและพร้อมให้การสนับสนุนขอเพียงท่านมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนและกล้าที่จะลงมือทำความร่ำรวยจากการเป็นเจ้าของกิจการอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นจงอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้ และในมุมมองทางจิตวิญญาณจากท่านอาจารย์หมอปลายท่านได้สื่อสารมาว่าความสำเร็จในธุรกิจของท่านในปีนี้มีพลังของบริวารและกัลยาณมิตรเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญท่านจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากลูกน้องและทีมงานและจะได้พบเจอกับหุ้นส่วนที่เป็นคู่บุญกันมาแต่ปางก่อนท่านแนะนำว่าการจัดฮวงจุ้ยของโต๊ะทำงานหรือร้านค้าให้ถูกต้องตามหลัก โดยเฉพาะการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือเช่นองค์เทพเจ้ากวนอูเพื่อเสริมบารมีหรือปี่เซียะเพื่อดึงดูดทรัพย์จะยิ่งเป็นการเปิดประตูรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งให้ไหลเข้ามาสู่ธุรกิจของท่านได้อย่างไม่ขาดสายเตรียมรับมือกับยอดขายและกำไรที่จะพุ่งทะยานสู่เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ได้เลยค่ะ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับประเด็นที่หลายท่านรอคอยนั่นคือโอกาสในการถูกหวยรวยเบอร์รับทรัพย์ก้อนโตจนกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านในชั่วข้ามคืนของชาวราศีมีนผมขอกล่าวอย่างเต็มปากเต็มคำว่าดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภและการเสี่ยงโชคแบบฉับพลันกำลังโคจรทำมุมพิเศษกับราศีของท่านในองศาที่เรียกว่าตรีโกณซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยถือเป็นมุมที่จะให้คุณอย่างมหาศาลและรวดเร็วอย่างไม่คาดฝันผนวกกับอิทธิพลของดาวเกตที่ส่งเสริมเรื่องลางสังหรณ์และความฝันทำให้ประสาทสัมผัสที่หกของท่านจะทำงานอย่างเฉียบคมเป็นพิเศษในช่วงนี้ท่านอาจารย์หมอชอ หางท่านมองว่านี่คือจังหวะที่ดวงมีโชคลาภลอยอย่างแท้จริงเลขเด็ดเลขดังอาจจะไม่ได้มาจากที่ไหนไกลแต่อาจจะมาจากเลขทะเบียนรถของท่านเองเลขที่บ้านหรือเลขอายุของบุพการีผู้ล่วงลับที่มาเข้าฝันเป็นช่วงที่ควรใส่ใจกับตัวเลขรอบตัวให้มากเป็นพิเศษ และแน่นอนว่าท่านอาจารย์หมอลักษณ์ต้องฟันธงเสียงดังสนั่นว่า โอกาสที่ชาวราศีมีนจะรับทรัพย์ก้อนมหึมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นมีความเข้มข้นสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปโชคใหญ่ของท่านมักจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นการซื้อสลากใบสุดท้ายที่เหลือบนแผงหรือการมีคนหยิบยื่นลอตเตอรี่มาให้โดยบังเอิญขอให้ท่านรับไว้อย่าได้ปฏิเสธเพราะนั่นอาจเป็นตั๋วสู่ความร่ำรวยที่สวรรค์ส่งมาให้ท่านโดยเฉพาะจงเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการเป็นเจ้าของเงินล้านคนต่อไป ในมิติของพรายกระซิบที่ท่านอาจารย์หมอปลายได้สัมผัสท่านกล่าวว่าโชคลาภด้านนี้ของชาวราศีมีนมีความเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำแหล่งน้ำหรือพญานาคราชเป็นอย่างยิ่งหากท่านมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะบูชาองค์พญานาคตามสถานที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งการตั้งจิตอธิษฐานที่บ้านแล้วขอพรเรื่องโชคลาภพลังบารมีของท่านจะส่งผลให้ท่านได้รับตัวเลขมงคลมาอย่างน่าอัศจรรย์หรือหากท่านฝันเห็นพญานาคงูใหญ่หรือฝันว่าได้แหวกว่ายในสายน้ำที่ใสสะอาดขอให้ท่านจดจำรายละเอียดในฝันนั้นให้ดีเพราะตัวเลขแห่งโชคชะตากำลังถูกส่งมา ถึงท่านโดยตรงแล้วค่ะ เจ็ด ด้านชีวิต เมื่อมองภาพรวมของดวงชะตาชีวิตโดยรวมตลอดทั้งปีของชาวราศีมีนต้องบอกว่านี่คือปีแห่งการ ยกระดับในทุกมิติอย่างแท้จริงดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์และเป็นดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ สิบสอง ปีสิ่งนี้เปรียบเสมือนการมีผู้ใหญ่ใจดีคอยคุ้มครองมีแสงสว่างนำทางชีวิตอยู่ตลอดเวลาตามหลักโหราศาสตร์ไทยนี่คือสภาวะที่อุปสรรคจะคลี่คลายปัญหาที่เคยคาราคาซังจะพบทางออกสุขภาพกายที่เคยเจ็บป่วยออดออดแอดแอดจะกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์สุขภาพใจที่เคยหม่นหมองจะกลับมาสดใสเปี่ยมด้วยพลัง บวกท่านอาจารย์หมอช้างท่านได้ให้ภาพว่าชีวิตของชาวราศีมีนในปีนี้เปรียบดังเรือที่กางใบเต็มที่และมีลมส่งท้ายท่านจะรู้สึกว่าทำอะไรก็ง่ายขึ้นสำเร็จเร็วขึ้นและมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ขอประกาศก้องและฟันธงไปเลยว่า นี่คือปีทองแห่งการสร้างตัวของชาวราศีมีนอย่างแท้จริงไม่ว่าท่านจะปรารถนาสิ่งใดทั้งเรื่องบ้านรถที่ดินหรือความมั่นคงในชีวิตหากท่านลงมือทำอย่างจริงจังในปีนี้ท่านมีโอกาสจะสมหวังทุกประการเป็นช่วงเวลาที่ควรจะวางแผนชีวิตในระยะยาวเพราะทุกอย่างที่ท่านสร้างสรรค์ขึ้นในช่วงนี้จะกลายเป็นหลักฐานที่มั่นคงและส่งผลดีไปอีกนานหลายปีชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในทิศทางที่ดีขึ้นจนคนรอบข้างต้องแปลกใจ ในมุมมองทางจิตวิญญาณของท่านอาจารย์หมอปลายท่านสื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่บุญบารมีเก่าถูกเปิดออกมาใช้อย่างเต็มกำลังวิบากกรรมเก่าหลายอย่างจะได้รับการชดใช้จนหมดสิ้นไปทำให้ชีวิตของท่านเบาสบายและปลอดโปร่งท่านแนะนำให้ชาวราศีมีนหมั่นสร้างบุญใหม่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมการถือศีลหรือการภาวนาจะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของท่านให้สูงขึ้นและจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆผู้คนดีๆและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างไม่ขาดสายนี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงและความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์ณแบบที่สุดค่ะ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในประเด็นของการเสี่ยงโชคชะตาการลงทุนที่มีความผันผวนสูงหรือการตัดสินใจในเรื่องที่ต้องเดิมพันครั้งใหญ่ของชาวราศีมีนนั้นผมต้องบอกว่าดวงของท่านในปีนี้มีพลังแห่งนักสู้และดวงของนักลงทุนที่โดดเด่นอย่างยิ่งดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวโคจรทำมุมที่ส่งเสริมให้ท่านมีความกล้าได้กล้าเสียและมองเห็นช่องทางทำกำไรที่คนอื่นมองข้ามตามหลักโหราศาสตร์ไทยนี่คือจังหวะที่เหมาะกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเช่นตลาดหุ้นกองทุนรวมต่างประเทศหรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัล ในมุมของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่าสัญชาตญาณของชาวราศีมีนจะเฉียบคมเป็นพิเศษการวิเคราะห์ข้อมูลและการคาดการณ์ทิศทางตลาดจะแม่นยำกว่าปกติอย่างไรก็ตามท่านแนะนำให้มีการกระจายความเสี่ยงและไม่ควรทุ่มสุดตัวในครั้งเดียวควรเป็นการลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ขอฟันธงอย่างชัดเจนว่า สำหรับชาวราศีมีนที่ใจถึงและพร้อมจะรับความเสี่ยงโอกาสในการพลิกชีวิตจากการลงทุนนั้นมีอยู่จริงและสูงมาก ท่านอาจจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำจากการตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียวแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีสติและศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อนเพราะดาวยังบ่งชี้ถึงความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ High Risk High Return อย่างแท้จริงใครที่กล้าและมีข้อมูลพร้อมท่านจะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว และสำหรับญาณสัมผัสจากท่านอาจารย์หมอปลายท่านได้สื่อมาว่าการเสี่ยงโชคชะตาของท่านในปีนี้จะสำเร็จได้ต้องอาศัยพลังแห่งจิตและบุญสัมพันธ์เป็นสำคัญก่อนการตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ท่านแนะนำให้ทำสมาธิตั้งจิตให้สงบนิ่งแล้วถามใจตัวเองให้ชัดเจนสัญชาตญาณแรกที่แวบเข้ามาในหัวมักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเสมอนอกจากนี้ท่านยังแนะนำให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักรบหรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เช่นสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชหรือพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อขอพลังแห่งชัยชนะและความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจแล้วโชคชะตา หาจะเข้าข้างท่าน ทำให้การเสี่ยงในครั้งนี้ของท่านนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจและเปลี่ยนแปลงฐานะของท่านไปตลอดกาลค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะสำหรับชาวราศีมีนปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นขอให้คุณมีพลังใจที่แข็งแกร่งกล้าฝันและกล้าทำตามความตั้งใจของตัวเองนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตอย่าลืมเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณกำลังตั้งเป้าหมายอะไรไว้ขอให้สำเร็จเร็วกว่าที่คาดหากคุณกำลังอธิษฐานหรือขอพรอะไรอยู่ขอให้พรนั้นกลายเป็นจริงในไม่ช้า สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะถ้าอยากรู้ดวงในเรื่องอื่นๆหรือราศีอื่นๆอย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะขอให้ชาวราศีมีนพบแต่สิ่งดีๆโชคลาภล้นมือเงินทองไม่ขาดสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกวันค่ะ